สวัสดีครับ วันนี้พบกับป่าแหลมอีกแล้วนะครับผม เช่นเคยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเล่นให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงกับเว็บที่ฝากถอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมั่นใจ หนึ่งสองสาม เบ็ด ดอท มี นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับผมผมก็ไม่รีรออะไรเลยกับค่ายที่ผมถนัดมากที่สุดก็คือค่ายของ ซี ที แปดห้าห้า นะครับผมมันเป็นค่ายที่สะอาดตาแล้วดูง่ายมากๆ มากกว่าพวก เอส เอ Gaming หรือว่า Sexy Baccarat นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ชิวๆครับผมกับการที่เรานั่งชิวๆอยู่ที่บ้านเพื่อนกำลังกงกงกันไปด้วยนะครับเพื่อนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็เล่นได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมอีกอย่างเป็นระบบฝากถอนออโต้ที่ผมชอบมากๆเลย โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยผมต้องเลือกห้องที่ห้อง global ก่อนเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอเลือกห้องก่อนเลยกับห้องที่เป็นห้อง speed หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่าห้องนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมจะไม่เลือกห้องที่เขาไพ่เยอะเดี๋ยวกลับไปที่ห้องเท้าแล้วก็ห้อง speed เลย ชอบห้องนี้ก็ตรงแบบว่ามันนับแค่ สิบห้า วินะครับ เดี๋ยวขอปรับชิปไปที่ ห้าร้อย แล้วก็ใส่แดงไปเลยครับผมที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าอะไรผมตามสีมากนะครับเพื่อนๆ ผมเข้ามาดูแล้วสีแดงออกเยอะมากที่สุดสถิติตานี้ห้องนี้น่าจะออกที่สีแดงเยอะมากที่สุดนะครับ อ่ะลองดูแล้วกัน ฝั่งสีน้ำเงิน ห้า แต้มครับของผมยังไม่มีแต้มนะครับ อ่ะเห็นไหมครับของมันหนึ่งแต้ม โอ้โห ไม้แรกก็แตกซะเลยนะครับ ไม่เป็นไร ขายขี้หน้าไปนิดหน่อย เท่าที่ดูแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม้แรกเราไม่ต้องเสียดายไป เดี๋ยวผมย้ำต่อไปเลยครับผมที่สีแดงเหมือนเดิมครับผม ทบลงไปที่ สองพัน บาทครับ เพราะว่าอะไร ผมดูแล้วเขาไพ่ไม่น่าจะขึ้นเกิน สาม ครั้งนะครับ มา เดี๋ยวรอดูเลยกับห้องนี้ ว่าจะใช่ห้องแดงหรือเปล่านะครับผม มา เปิดมาจ้าฝั่งมันเจ็ดครับ เราต้องแปดเก้าเท่านั้นนะครับ สามแต้ม ห้าเข้ามาลูก สวยงาม แปดหลังเรียบร้อย เห็นไหมครับ มันตัดจริงๆนะครับผม เขาไพ่ไม่เคยขึ้นเกิน สาม ครั้ง ไม่ว่าจะแดงหรือเป็นน้ำเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อเลยนะครับผม ไม้นี้ที่สีน้ำเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาไพ่ห้องนี้เนี่ย แดงขึ้นถึงสาม น้ำเงินขึ้นถึงสาม แล้วต่อไปมันตัดหนึ่งเหมือนที่เคย มันเคยออกมาสถิติของมันไม่น่าจะเปลี่ยนไปนะครับ กับห้องแบบนี้ ไปต่อเลยครับผมที่สีน้ำเงิน มาลูก หกแต้มครับ มันหนึ่ง โอเค สวยงามนะครับผม ตอนนี้กำไรของผม สองพัน บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับออกไปถอนเลยนะครับ เพราะว่าผมกำไร สองพัน เล่นแบบชิวๆ ผมก็สามารถถอนได้เลยนะครับ กับเว็บนี้ ผมจะมาโชว์ให้ดูว่าระบบฝากถอนของเขารวดเร็วแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปที่การถอนเงินเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูว่าถ้าเกิดผมจะถอน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวถอนลงมาสักเดี๋ยวผมถอนแค่ สามพัน แล้วกันนะ กดได้ไหมอ๋อเรากลับมาที่เดิมเหรอ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกดที่บวกลบก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าถอนออกมาสัก สามพัน อ่าเดี๋ยวเหลือทุนไว้ในนั้นสัก สองพัน บาทนะครับหาเงินกินเหล้าแบบชิวๆกับระบบฝากถอนอย่างรวดเร็วที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็กดทำรายการยืนยันการถอนเงินเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ทำการถอนเงินแล้วเรียบร้อยเงินก็จะเด้งเข้าบัญชีของผมเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบออโต้นั่นเองเรียบร้อยเห็นไหมครับเงินยังค้างอยู่ สองพัน บาทถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเล่นเว็บนี้ก็แอดไลน์มาได้เลยครับผมที่ เอ็ม อี แปดเก้าแปด นะครับมีแอดด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ